ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรม ครับ พบกับผมไมตี้หนุ่มภูพาน ต่อต้านเผด็จการ ต่อต้านอำนาจมืดทุกรูปแบบครับทุกวันครับ ถ้า ปกติก็จะพบกันทุกวัน แต่ถ้าวันไหนสุขภาพไม่ดีเกี่ยวกับปวดแข้งปวดขากินยาแก้ปวดก็มันสลึมสลือ ก็จะ ไม่ได้พูดคุยกันครับ ครับ ก็ พบกันก็หนีไม่พ้นเรื่องข่าวสารการบ้านการเมือง เรื่อง ที่เป็นกระแสก็หนีไม่พ้นคุณอนุทิน เรื่องจะยุบสภาไม่ยุบสภา และก็เรื่อง ที่อัยการ กลับคำ ยื่นฟ้อง112ท่านอดีตนายกทักษิณและก็ยึดทรัพย์ท่านอดีตนายกทักษิณและก็พรรคส้ม ที่ เป็นพรรคแบกพรรคค้ำ อนุทิน ก็วันนี้จะพูดคุยกันสัก 2-3 ประเด็น ก็ไม่รู้ว่า เวลามันจะพอไหมก็เอาตามเวลากำหนดนะครับเนาะ ก็ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ครับ เรื่องแรกก็จะ พูดถึงพรรคส้มก่อน ทุกคน เห็นเหมือนผมไหมครับ ว่าพรรคส้มนะ ทุกวันนี้กลายพันธุ์มาเป็น โฆษก ให้พรรคน้ำเงินแล้ว กลายพันธุ์มาเป็นโฆษกให้อนุทินและพรรคส้มพี่น้องสังเกตดูนะครับ รู้สึกว่าจะแก้ต่างให้อนุทิน ให้พรรคภูมิใจไทยทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องการที่แก้ไอ้พรรคเพื่อไทย จะยื่นมติ อภิปรายไม่ไว้วางใจอนุทินก็ออกมา ค้าน ออกมา แย้งว่า อย่างวิโรจน์นะ ก็ บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเพิ่งทำงานเป็นรัฐบาลมา ได้เดือน2 เดือนยังไม่มีข้อมูลเหตุผลพอที่จะ ยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจและก็ พูดทำนองดูถูก พรรคเพื่อไทยว่ามีข้อมูลอะไรที่จะไปพูด อยากจะดู โอ้โห วิโรจน์ ด้อยค่า พรรคอื่นพวกคุณ เล่นกระแสทางการเมืองยังไม่พอพวกคุณยังชอบด้อยค่า ความคิดของคนอื่น อันนี้คือ จุดเด่นของพรรคส้มเลยผมดูแต่ที่แรกผมก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ยิ่งดูไปพรรคส้มทุกวันนี้ยิ่งลงทะเล ออกอ่าวลึกเลยทุกวันนี้ออกอ่าวเลย ไม่ว่าปิยบุตรก็เหมือนกัน ก็อย่าง คุณชูวิทย์ ออกมาแฉเรื่อง พรรคส้มน่ะได้รับเงิน 2,000 ล้าน เพื่อเป็นการโหวตเขาสงสัยปิยบุตรก็ออกมา หาว่าเขา มีความคิดที่ต่ำช้า มีความคิดที่ต่ำตมอะไรประมาณนั้นดูถูกเขาว่าความคิดเขาไม่ใช่มนุษย์ อันนี้คือความคิดของพวกคุณแต่คนอื่นนะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณผมดูเลยพวกคุณก็ไม่ต่างกับเด็ก ที่ชอบอมยิ้มอมยิ้มถ้าได้ของที่ถูกใจก็จะยิ้มก็จะล่าเริงถ้าใครยกยอปอปั้นหน่อยก็จะยิ้มก็จะล่าเริงดีดาวิ่งชนตรงนั้นตรงนี้แต่พอใครทำขัดใจก็จะดิ้นกี่เกี้ยงกี่กั้วกับดินกับทรายอย่างนั้นผมมองพวกคุณเป็นอย่างนั้นเลยพรรคส้มตอนนี้นะ เล่นการเมืองคุณบอกว่าเล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์ เล่นการเมืองพรรค หัวใหม่สมัยใหม่เล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์มีความคิดก้าวหน้า พวกคุณเล่นการเมืองทุกวันนี้มันล้าหลังยิ่งกว่าล้าหลังส้มจะบอกให้ ไม่ว่าผู้นำทางจิตวิญญาณเบอร์หนึ่งไม่ว่าผู้นำทางจิตวิญญาณเบอร์สอง อย่างปิยบุตรโอ้โหออกอ่าวเลย เสียดาย เสียดายความเป็นนักวิชาการของคุณ แต่ก่อนคุณก็ ตอบโต้เผด็จการตอบโต้อำมาตย์ทุกรูปแบบ อันนี้คุณกลับไป พูดเข้าข้าง กลุ่มคนสีเทา คุณพูดอย่างนี้เท่ากับคุณสนับสนุน นักการเมืองเทา อนุทินใครก็รู้ ว่าเป็นนักการเมืองเทา คิดโครงการแต่ละโครงการก็เทาๆทั้งนั้น โครงการกัญชาเสรีคุณว่ามันเทาไหม ยึดเขากระโดงนี่ มีรายชื่ออยู่ที่เขากระโดงนะ ยึดที่หลวงมาเป็นของตัวเองนะมันเทาไหมมันสารเลวไหม ถ้าคุณรู้ถ้าคุณปฏิเสธว่ามันไม่เทาก็แสดงว่าคุณก็ พวกเดียวกัน ถ้าคุณรู้ว่ามันเทาแต่คุณยังไปพูดเข้าข้างยังไปสนับสนุนมันก็ คุณก็เลวพอๆกันกับมันอีกเช่นเคย ทั้งขึ้นทั้งล่องคุณจะปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างนี้แบบนี้ไม่ได้ อย่าพูดเอาหล่อ อย่าพูดเอาดูดีอย่าเล่นกระแส เขาวิพากษ์วิจารณ์คุณแค่นี้คุณก็ยัง ทนไม่ได้ อดีตนายกทักษิณถูกกล่าวหาขายชาติล้มล้างสถาบัน โกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้ เขายังไม่ออกมาฟาดงวงฟาดงาอย่างคุณ คุณมันหน้าบางเกิน ก็หาว่าใครพูดอย่างนั้นก็ สงสัยกมลสันดานจะฉ้อโกงหรือว่า จะทำเหมือนตัวเองมันยิ่งกว่าทำส้ม ปิยบุตร พวกคุณยิ่งกว่าทำอย่างที่เขาทำซะอีก พี่น้องประชาชนที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรม ลองย้อนกลับไป สมัย อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอุ๊งอิ๊ง ที่แรกพรรคส้มว่าจะอภิปราย ตอนที่อยู่เป็นฝ่ายค้านไอ้พรรคเดียวนะ จะอภิปรายทั้งคณะ แต่ทำไมไม่อภิปรายพรรคภูมิใจไทย ไม่อภิปรายพรรคส้ม ไอ้พรรคไอ้สีน้ำเงินไม่อภิปราย ไม่ไว้วางใจอนุทิน ทั้งที่อนุทินเรื่องเขากระโดงทั้งที่อนุทิน มีคดีเรื่องหัวสวมีอะไร ที่จะ ถามหรือซักฟอกหรือว่าจะสอบถามมากมายแต่ทำไมเลี่ยงที่จะ ไม่อภิปรายไว้วางใจอนุทินแต่ที่จะเน้นไปโจมตี คุณอุ๊งอิ๊งคนเดียวนายกคนเดียว อันนั้นมัน ผมบอกได้ว่าพวกคุณมี การสมคบคิด กันมาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่พวกคุณไปกินข้าวกันโลมไอซ์ไปกินข้าวกับอนุทินอย่างเงี้ย เรื่องนี้ก็เหมือนกันอย่ามาตีกิน เรื่องปราบคอเซ็นเตอร์ ปราบสแกมเมอร์ปราบจีนเทาทุนเทาต่างๆการพนัน อะไรต่างๆนี่ ทุนเทาต่างๆนี่อดีตนายกทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง พูดก่อนปราบก่อนพวกไอ้โลมพวกไอ้ที่จะมาพูดด้วยซ้ำ พูดก่อนที่ วิโรจน์จะออกมาพูดด้วยซ้ำ นายกทักษิณ เขาบอกว่า ประเทศพม่ามีจุดนั้นจุดนี้เขาพูดมาก่อนตั้งแต่พวกคุณยังไม่รู้4รู้8รู้อะไรเลย เขมรก็เหมือนกันอยู่ชั้น25เขาก็พูดมาก่อนที่พวกคุณจะมาพูดตามหลังก็มาว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นพูดเรื่องสแกมเมอร์เรื่องอะไรเขาทั้งพูดทั้งปราบ อนุทินต่างหากล่ะ สั่งให้ตัดไฟ กับยืดเวลาเยินเยอะอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ ว่าทำไมอนุทิน ไม่รีบตัดไฟ ไม่รีบ ทำอะไรให้มันเด็ดขาดกับพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกจีนเทาพวกอะไรต่างๆ ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละครับผมก็เข้าใจเหมือนทุกคนนั่นแหละครับ ว่าพรรค น้ำเงินพรรค ของอนุทินมีส่วนรู้เห็นมีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกกลุ่มเทาพวกจีนเทาพวก ไทยเทา ต่างๆยิ่งกับเขมร ก็ยิ่งชัดเจน ก็หลายสื่อหลายกระแสก็ออกมาพูดแล้วว่าคนที่ปล่อยข่าวเรื่องคลิป คุณอุ๊งอิ๊งพูดกับ ฮุนเซนน่ะไม่ใช่ฮุนเซนปล่อย แต่เป็นคน ผู้นำจิตวิญญาณอีสานใต้เป็นคนปล่อย อันนี้ปฏิเสธไหม เพราะว่าผู้นำจิตวิญญาณ ของพรรคสีน้ำเงิน เป็นคนเชื่อมต่อกับ เขมร เป็นคนเชื่อมต่อกับ ฮุนเซน เพราะสมประโยชน์ร่วมกันเรื่องบ่อนการพนัน เขาตะกูและ บ่อนปอยเปต แล้วพี่น้องจำได้ไหมสมัยไฟไหม้บ่อนปอยเปตนะ สมัยยุคประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี อนุทินเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะ ทำไมเป็นห่วงเป็นใย พวกนักการพนันมากนัก เข้าใจว่าเรื่องสิทธิมนุษยธรรมนะ ทำไมคุณถึงได้รีบเอาฮอไปรับพวกนักการพนัน มารักษาที่ประเทศไทยล่ะ แต่ทำไม คนไทยที่ถูกหลอก ที่ถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกไป ตายตั้ง 4-5 คนแล้วทำไมคุณไม่รีบในยุคของคุณด้วยตอนนี้ ทำไมคุณไม่รีบบริหารจัดการช่วยเอาคนไทยที่ถูกหลอก ไปหรือสมัครใจไปทำสแกมเมอร์ก็ไม่รู้แต่ เพื่อสิทธิมนุษยธรรม เพื่อความเป็นธรรมเพื่อดึงคนไทยออกมาจากขุมนรกนั้นคุณทำไมไม่รีบไปช่วยคนไทยที่เขมรที่ถูกกักขังที่ถูกแก๊งสแกมเมอร์ถูกกักขังเนี่ย ทำไมคุณไม่รีบไป หรือกลัวความมันจะแตก หรือ เป็นอย่างที่เขาว่า คนที่อยู่เบื้องหลังคุณนะ คือเป็นตัวการใหญ่เป็นผู้จัดการใหญ่ เพราะจุดเริ่มต้น แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์จีนเทา อะไรต่างๆนะและ ตั้งบ่อนการพนันตามตะเข็บชายแดน มันเกิดขึ้นจากยุคประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมันเกิดขึ้น สมัยยุค3 ป.รุ่งเรือง และคนอยู่ข้างหลัง ไอ้3 ป.นี่คือใคร นั่นคือโต้โผใหญ่ที่เขาพูด สหรัฐอยากจะเปิดเผยรายชื่อแต่เขาไม่กล้าเปิด แล้วทำไมคนบางคน ไปประเทศจีนไปพูดอะไร มึงอย่านะกูขอนะอย่าไปพูดเรื่องของกูนะอย่าไปเปิดเผยนะ อย่างนั้นหรือเปล่าคิดเอานะ ไม่อยากจะพูดถึง อยู่กลัวจะอยู่ไม่ได้เหมือนกันกลัวกูจะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ครับ นั่นแหละ พรรคส้มอย่าพูดเอาดีพูดเอาหล่อ ตัวที่เป็นปัญหา ที่ยอมเป็นฝุ่นใต้ตีนมากที่สุดตัวที่เทาๆดำๆที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยคืออนุทินคุณค้ำบัลลังก์ให้มันคุณยกมือให้มันเท่ากับคุณก็สารเลวเหมือนกันกับพวกมุนมัน พวกคุณรู้ว่าเป็นโจรมันเป็นโจรคุณยังสนับสนุนโจร คุณก็ไม่ต่างไปกับโจร ส่งข้าวส่งน้ำให้โจร ให้ที่พักอาศัยโจร ก็เท่ากับคุณเป็นโจรได้รับผลประโยชน์จากโจรคุณก็เป็นโจร จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้น้ำเงินอย่าพูดเอาหล่ออย่าเล่นกระแสการเมือง มีส้ม ไม่มีเทาแต่กูว่ามีส้ม มีเทาแน่นอน ถึงพรรคมึงจะไม่มีเพราะว่าขุดคุยยังไม่ถึงแต่พวกมึงก็ไปสนับสนุน คน ที่เป็นเทาๆและก็มีการเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์การทุกสิ่งทุกอย่างจะปฏิเสธไหมล่ะทุกองค์กรทุกองคาพยพในประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะ มันเทาหมด ทุกองค์กรจะปฏิเสธไหม ขนาด จุดที่คุมขัง ที่เรือนจำนะ ที่คุกนะ ทุนเทาๆมันยังเข้าไปถึง เพราะความอยุติธรรม เพราะความยุติธรรม มันบิดเบี้ยว องค์กรต่างๆองค์กรของรัฐ มันจึงเป็นองค์กรเถื่อนไง เข้าใจหรือยัง เพียงเพราะพวกมึงต้องการที่จะ ขจัดกำจัดคนชื่อทักษิณคนเดียวมันทำให้กฎหมายมันบิดมันเบี้ยว มาจากไอ้เปรมคนเดียวทั้งหมดทั้งเรื่องที่ เกิดก่อเกิดให้ทุนเทาจีนเทา เขมรเทาไทยเทาแก๊งสแกมเมอร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หัวโจกตรงนั้นมันเกิดจากไอ้เปรมคนเดียวที่ทำให้กฎหมายบิดเบี้ยวแล้วสืบทอดอำนาจจากประยุทธ์ ที่บอกว่าการทำรัฐประหารปี วันที่19 49เสียของก็มาทำการรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็คลอด กฎหมายคลอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาเพื่อขจัดคนชื่อทักษิณคนคนเดียวพวกมึงอย่าปฏิเสธ พี่น้อง ที่ยังไม่เข้าใจที่ผมพูดลองไปต่อจิ๊กซอดูที่ผมพูดมาจะ เข้าทุกข้อ100ผมให้120เลยที่ผมพูดนี่ เพราะความบิดเบี้ยวมันมาจากตรงนู้นแล้วพวกนี้ก็มาต่อยอดแล้วก็ เอาซ่อนอำนาจไว้กับองค์กรอิสระ ใครก็ช่างที่ขัดผลประโยชน์ กับรัฐพันลึกกับกลุ่มอำมาตย์กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมนี่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็จะแผงฤทธิ์กฎหมายที่บังคับใช้ก็จะบังคับใช้กับ กลุ่ม ที่ขัดผลประโยชน์ตัวเอง กับ ลงโทษกับกลุ่มที่ทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประเทศชาติกลุ่มนี้จะถูก รังแกทั้งหมด จะถูกลงโทษทั้งหมด ทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่ารัฐพันลึกกลุ่มอนุรักษ์นิยมอำมาตย์ ไม่ต้องการ ให้ประชาชนคนรากหญ้า คนที่ขาดโอกาสคนที่ด้อยโอกาสลืมตาอ้าปากได้ มึงเป็นลูกชาวนา มึงก็ต้องทำนา มึงเป็นลูกชาวสวนมึงก็ต้องทำสวน เขาคิดอย่างนั้น มึงอย่ามาเป็นข้าราชการมึงอย่ามา เชิดชูในสังคมเชิดคอชูในสังคมเทียบชนชั้นกับกูเขายังมองประชาชน ไม่ทัดเทียมไม่มีสิทธิเสรีภาพเหมือนเขา ที่เขาคิดอย่างนั้นนะ และเขาคิดว่า ถ้าประชาชนคนรากหญ้าลืมตาอ้าปากได้มีความรู้มีความคิดมีเวลา คิด จะคิดเรื่องการเมืองจะไปต่อต้านเขาจะไปต่อต้านอำนาจเขาอำนาจเขาจะสั่นคลอน เขาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลม ลองคิดดูครับสิ่งที่ผมพูดมาจริงไม่จริง ถ้าเขาไม่คิดอย่างนั้นโดยสามัญสำนึกคนที่เกิดเป็นมนุษย์คนที่เกิดเป็นคนนะ ใครบ้างที่จะไม่ต้องการให้บ้านตัวเอง เจริญ ใครบ้างจะไม่ต้องการให้ประชาชนตัวเอง มีอนาคตมีความคิดก้าวหน้าเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศชาติเพื่อที่จะมาทำให้ประเทศชาติเจริญ ก็คนละยำไงที่มันไม่ต้องการให้ ประชาชนหรือประเทศชาติเจริญก็คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มรัฐพันลึกกลุ่มอำมาตย์ไงครับ เขาต้องการแค่เราทำงาน เพื่อกดราคาพืชผลผลิตต่างๆที่ประชาชนผลิตออกมา และก็เก็บภาษี เพื่อไปสนอง นโยบาย ที่ไม่เอื้อประโยชน์กับประชาชนแต่จะไปเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนของตัวเองเอื้อประโยชน์กับพวกพ้องของตัวเอง แต่กับประชาชน ลงมาจะได้เพียงแค่น้อยนิด ถนนที่ทำให้ก็ไม่มีคุณภาพ โรงเรียนที่สร้างให้ก็ไม่มีคุณภาพโรงพยาบาล ที่สร้างให้ก็ไม่มีคุณภาพ หมอก็ไม่มีคุณภาพเทียบเท่ากับ กลุ่ม ผู้ สูงไอ ชนชั้นสูงเขาอยู่ นี่คือความเป็นจริงในสังคมไทย มันไม่เหมือนยุคของอดีตนายกทักษิณการรักษาพยาบาลแต่ก่อนเสมอภาพหมด30 บาทรักษาทุกโรคมึงจะจนจะรวยมึงใช้30 บาทรักษาทุกโรคนั่นคือความเสมอภาพ นั่นคือประชาธิปไตยกินได้ที่อดีตนายกทักษิณเปิดประตู ให้ประชาชนชั้นรากหญ้าดูให้ประชาชนชั้นคนรากหญ้าได้รับรู้ว่านี่คือ ประชาธิปไตยกินได้ คนถึงได้ชอบอดีตนายกทักษิณคนถึงได้ศรัทธาอดีตนายกทักษิณ ใช่บางคนจะบอกว่านักวิชาการ หลายคนหรือคนที่เกลียดพรรคเพื่อไทยเกลียดอดีตนายกทักษิณก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยกินบุญเก่า พูดอะไรก็กินแต่บุญเก่าอ้างแต่ ผลงานแต่เบื้องหลัง ก็อ้างดิเขามีผลงานเขามีผลงานให้อ้าง เขาทำดีเขาก็เอาความดีเขามาอ้างดิมันไม่ผิดนี่ แล้วพวกมึงมีผลงานเอามาอ้างไหมล่ะ และพวกนักวิจารณ์กูจะบอกให้นะพวกนักวิชาการพวกที่เกลียดพรรคเพื่อไทย พวกที่เกลียดอดีตนายกทักษิณกูจะบอกมึงให้เอาบุญนะ ที่พวกมึงรังแกเขาทุกวันนี้นะ เท่ากับพวกมึงส่งเสริมกูจะบอกให้การที่จะ อัยการนะ กับคำ ฟ้องคดี112 เขาก็ต้องต่อสู้อยู่แล้ว มันยังไม่เป็นคดีความ มันก็เป็นแค่การฟ้องร้องกัน เขาก็มีสิทธิ์อดีตนายกทักษิณก็มีสิทธิ์และเรื่องยื่น ทำกันเรื่องพักโทษที่ไป จะไปอยู่บ้านติดกำไล EM นะตามเงื่อนไข อายุเยอะนะ เขาก็ทำได้สามารถทำได้ตามกฎหมายนอกจากว่าพวกมึงจะเล่นแร่แปรธาตุ บิดผิวกฎหมายจนมันบิดแล้วบิดอีกเท่านั้น แต่กฎหมายมันก็คือเขาไม่ได้ใช่ว่า112ถ้า112ถูกฟ้องร้องให้ดำเนินคดีแล้วเขาถึงจะทำเรื่องพักโทษไม่ได้ กูนี่ เคยเป็นนักโทษกูเรียนจบ ข้างในรู้ช่องทางกฎหมายเรื่องแบบนี้กูถึงได้รู้ เรื่องยึดทรัพย์ก็เหมือนกัน พวกมึงก็เหมือนการส่งเสริมเขาเขาก็สามารถอุทธรณ์เขาก็สามารถต่อสู้ ได้ว่าเขาจะ จ่ายหรือไม่จ่ายเดี๋ยวนี้หรือว่าเขาจะยอมไม่ยอมหรือจะสู้หรือไม่สู้หรือ ถ้ากูไม่ให้ด้วยความเสน่หากูไม่ให้ก็ได้ กูยอมเอา เงินตั้งหมื่นกว่าล้าน16,000 17,000 ล้านนี่ กูยอมเป็นบุคคลล้มละลายเป็นไงล่ะลูกเต้ากูก็มีเอาเงินนี้ให้เหลนกูไป ซื้อขนมให้หมาซื้อขี้ให้หมากินไม่ดีกว่าเหรอ ที่จะให้พวกมึง ครั้งก่อน ยึดเขา แล้วก็ยิ่งลักษณ์แล้วถามกูถามว่าเงินมันไปไหน ยิ่งลักษณ์ไม่ผิดแล้วเงินมันไปไหนคืนเขาไหม อันนี้แหละสังคมไทยนะ เพราะ ความยุติธรรมมันบิดเบี้ยว องค์กรรัฐทุกองค์กร มันถึงได้อยู่กันแบบเถื่อนๆไงมันถึงได้เป็นองค์กรเถื่อนๆไง แล้วประชาชนน่ะ จะอยู่อย่างไรจะเดินอย่างไรประเทศชาติจะก้าวไปอย่างไรพวกมึงไม่คิดเหรอ ครับ ก็ พูดเรื่องอนุทินหน่อยหนึ่ง มันก็ อยากจะ ขอร้องนะครับ เรื่องอนุทินนี่ มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยหน่อยหนึ่งครับคุณจะรักความถูกต้องหรือรักไม่รักความถูกต้องเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เพื่อประเทศชาตินะอยากจะให้คุณ เห็นเพื่อประเทศชาติมั่งเห็นแก่ประเทศชาติมั่ง ขอร้องอย่าไปเลือกพรรคภูมิใจไทยนะครับ ถ้าไปเลือกพรรคภูมิใจไทยเท่ากับว่าเรายินยอม ให้เขายึดเขากระโดงนะครับ และก็เท่ากับเรายินยอม ให้เขาฮั้วสว สำเร็จ ถ้าสองประเด็นนี้ สำเร็จน่ะ เรื่องเขากระโดงก็ไม่มีความผิดถ้าได้อนุทินได้เป็นรัฐบาล4 ปี ไม่ใช่ว่าอนุทินได้เป็นแค่นายกอย่างเดียว คดีต่างๆมันก็จะหลุดหมดแล้วก็ที่สำคัญเรื่องฮั้วสวนี่ มันยิ่งกว่าการทำรัฐประหารนะครับ ถ้าทำสำเร็จตรงนี้ถ้าเรื่องฮั้วสวสำเร็จไม่ได้ ล้มเลิกหรือว่าสว สีน้ำเงินตรงนี้ไม่ได้รับโทษหรือว่าไม่มีความผิดใดๆมันอันตรายร้ายแรงกับประเทศไทยเลยครับเท่ากับพรรค น้ำเงินสวน้ำเงินกินประเทศเลยนะครับ เพราะว่าสวน้ำเงินสามารถแต่งตั้งองค์กรอิสระได้ต่างๆสามารถเอาองค์กรอิสระตรงนั้นจะไปลงดาบใครก็ได้ พวกตัวเองจะ ให้คุณให้โทษก็ได้หรือไม่ให้คุณให้โทษก็ได้แต่ส่วนมากมันจะเอื้อผลประโยชน์กับพวกเดียวกันแต่จะไปลงดาบ กับพรรคการเมือง นักการเมืองที่ทำเพื่อประเทศชาติที่ทำเพื่อประชาชนแต่ขัดผลประโยชน์ รัฐพันลึก ขัดผลประโยชน์กับ กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มอำมาตย์ เขาก็จะลงโทษลงดาบ มันผมชี้ให้เห็นเลยนะครับว่ามันร้ายแรงขนาดไหน ผมถึงอยากจะให้เลือกไอ้พรรคการเมือง ที่เอาประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยอย่างทุกวันนี้ก็อย่างที่ได้เห็นเขาปรับปรุงใหม่ผมเห็นแต่ละคน เข้ามาแล้วผมก็ขอชมเชย คนที่เข้ามานี่ ก็มีความรู้ความสามารถ มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพในแต่ละคน คือเหมือนพนักงานนี่ มีความสามารถ มีศักยภาพ ส่วนมากเขาจะชอบทำงานที่ท้าทายพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวนี้ ก็เหมือนพรรคที่กำลังจะท้าทาย พวกนักการเมืองที่ชอบความท้าทายคนที่มีความสามารถก็อยากจะเข้ามาท้าทายอยากจะเข้ามา ทำแต่พนักงานคนไหนที่ไม่มีความสามารถชอบแล เลียแข้งเลียขาชอบ ประจบสพก็จะเข้า พรรคที่หวังที่จะได้เป็นรัฐบาลเลยคือไม่ต้องใช้ความสามารถไม่ใช้อะไรหาอะไรเลยกูก็ได้เป็นแล้วคือนักการเมืองแบบนั้นคือคนไม่มีอุดมการณ์แต่ถ้าพรรคไหนมีอุดมการณ์เขาก็จะมาทำอย่างผมว่าครับ ท้ายนี้ก็อยากจะให้เลือกพรรคเพื่อไทย ให้แลนสไลด์30บวกเลยครับ ไอ้300บวกเลยครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ